สวัสดีนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างนี้กันบ้าง ตัวอย่างนี้บอกว่าให้ประมาณนะครับ แรงกระทำบน ตัวหลอดไฟ ของรถยนต์ที่กำลัง แล่นไปด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยที่ตัวโคมหลอดไฟนี้นี่ มีลักษณะเป็นตัวแผ่นกลมๆ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 15 เซนติเมตรนะครับนักศึกษาก็นึกภาพดูนะครับ รถยนต์กำลังวิ่งไปด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็แสดงว่าแหวกอากาศไป เพราะฉะนั้นก็จะมีอากาศตีลงที่ตัวหลอดไฟตลอดเวลานะครับ ถามว่าแรงกดบนตัวหลอดไฟนี้เท่ากับเท่าไหร่ เพราะถ้ามันไม่แข็งแรงจริงมันคงจะแตก นะครับ โอเค โดยที่พื้นที่ก็คือ 15 เซนติเมตรนะครับโทษทีเส้นผ่าศูนย์กลางคือ 15 เซนติเมตร พอเราอ่านแล้วเขาถามหาแรง อารมณ์เราอาจจะเป็นว่าโอ้ ถ้างั้นต้องใช้ momentum equation นะครับ ต้องใช้ linear momentum equation นะครับ ถามว่ากรณีนี้นะครับ กรณีนี้ เราคือถ้าจะใช้ linear momentum equation เราก็จะต้องมาสร้างเป็นตัว CV เกิดขึ้นมานะครับ เช่นเป็น CV บริเวณนี้นะครับ แล้ว ปัญหาของการหลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้ว เราพอเรารู้ เราอาจจะบอกว่าเรารู้ความเร็วตรงที่ออกนะครับ แล้วความเร็วตรงที่เข้า CV แล้วก็รู้ความเร็วตรงที่ออก แต่เราก็จะบอก dimension ต่างๆ ยากมากมายเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกขนาดก็ทีขนาดนะครับ เขาบอกมาเฉพาะขนาด 15 ตัวนี้ จึงต้องมาคิดใหม่นะครับว่าใช้ linear momentum equation อาจจะไม่ใช่ทางออก ถามว่าแรงที่กระทำตรงนี้นี่มันจะหาอย่างไร อันนึงก็คือเรารู้ว่ามันจะเกิดแรงดันขึ้น แรงดันนี้เกิดขึ้นเนื่องจากอะไร เนื่องจากลมมาปะทะหลอดไฟ แล้วตอนปะทะจุดดังกล่าวจุดนี้นี่ก็ความเร็วลมนะครับ ความเร็วลมตรงจุดที่มาปะทะก็จะมีค่าเท่ากับ0คือเป็น stagnation point พอดี จุดตรงนี้นะครับเป็น stagnation point ถ้ามันเป็น stagnation point เราก็จะเริ่มคิดได้ว่า P stag F ที่กระทำนะครับ F ที่กระทำนะครับ พิจารณานะครับ เราจะได้ว่า จากรูป ผมหาปากกาผมไม่เจอโอเค จากรูป F ที่โจทย์ถามหานี่จะมีค่าเท่ากับ A ของโคมไฟนะครับ คูณด้วย P stack น่าสนใจ คูณด้วย P stack นะครับ ถ้างั้นก็แสดงว่า เราก็จะต้องหา P stack คราวนี้จะหา P stack หายังไง เราก็บอกว่าที่จุดใดๆจุดหนึ่งตรงนี้นี่นะครับ ที่จุดใดๆจุดหนึ่งตรงนี้ นะ เช่น จุดนี้เรียกจุดหนึ่งจุดที่หน้าโคมไฟนี่เรียกจุด2แบบนี้นะครับ เราก็บอกว่าจาก Bernoulli equation นะครับ จาก Bernoulli equation เราก็จะได้ว่า P1 นะครับบวกเศษ1ส่วน2 rho V1 square ย่อมเท่ากันกับ P ที่ตำแหน่งที่ 2 พอดีก็คือ PS นะครับก็คือ PS นั่นเอง แต่ P ที่ 1 นี่เป็น P บรรยากาศนะครับ P ที่ 1 นี่เป็น P บรรยากาศ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้เลยว่า P ตรงนี้นี่โดยเกจแล้วมันมีค่าเท่ากับ 0 เราจะได้ทันทีว่า PS ของเราย่อมมีค่าโดยประมาณเท่ากับเศษ1ส่วน2 rho V1 square นะครับหรือได้ว่า โทษทีตรงนี้ใช้คำว่า stack ไปเลยก็ได้นะครับจะได้เหมือนกับข้างบนนะครับตรงนี้เรียกว่า p stack เราก็เลยจะได้ว่า F ของเรานะครับก็ย่อมมีค่าเท่ากับ A คูณด้วยเศษ1ส่วน2 rho V1 square นะครับ A ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับ pi ส่วน4 diameter ของเรานะครับมีค่าเท่ากับ 0.15 ยกกำลัง2คูณด้วย เศษ1ส่วน2 rho นะครับ rho ของอากาศให้ใช้ 1.23 1.23 V1 กำลัง2คราวนี้มันคือ120แต่มันเป็น120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันเป็นกิโลเมตร ต่อชั่วโมง เราจะต้องแปลงให้เป็นเมตร per sec ก่อนไม่งั้นมันมาตัดกับตัวที่เหลือไม่ได้เพราะว่าพื้นที่เราออกมาเป็นเมตรกำลังสองนะครับตัว เพื่อจะให้หน่วยมันลงกันได้นะครับ มันเราก็จะต้องคูณตัวเปลี่ยนหน่วยนะครับเราก็จะบอกว่าจากที่คูณเข้าไปด้วย 1,000 เมตร หารด้วย1กิโลเมตรก็คือคูณด้วย1นั่นเองเพราะว่า 1,000 เมตรหารด้วย1กิโลเมตรคือ1และคูณด้วย1ชั่วโมง ที่หารด้วย 3,600 วินาที นะครับตัวนี้คือ 3,600 นะครับ 3,600 วินาทีทั้งหมดนี้ยกกำลังสอง นะครับ นักศึกษาควรจะฝึกกดเครื่องคิดเลขด้วยตัวเองด้วยนะครับนักศึกษาจะได้เท่ากับ นะครับนักศึกษาก็จะได้ออกมาว่าแรงที่กระทำนะครับมีค่าประมาณเท่ากับ 12.1 นิวตันนั่นเองนะครับเท่ากับ 12.1 นิวตันโดยประมาณ นะครับไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีที่ชี้ให้เห็นว่าเราสามารถนำ Bernoulli equation นะครับมาใช้เพื่อ ตรงนี้ผมเขียนเหมือนเป็นตัว N เลยนะครับ ตรงคำว่า Bernoulli ในปากกาผมมองอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ตัว R นะครับอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่สาธิตให้ดูว่าตัว Bernoulli equation ก็สามารถนำมาใช้หาแรงกระทำบนโคมไฟหน้ารถได้นะครับตัวอย่างนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ